สวัสดีท่านผู้เจริญทั้งหลาย วันนี้พบกับผมเช่นเคย ด้านหน้าก็เป็น Kawasaki Versys650 ดูหน้าของมันสิ โอ้ยสมส้มแม่มีชิวหน้าด้วยนะ ชิวหน้านี่สามารถปรับได้นะ จะเอาสูง หรือจะเอาเตี้ยนะครับ ปรับได้เลย ด้านนี้ก็มีการ์ดแฮนด์นะ ไม่โฟกัสอีกแล้วกล้องเนี่ย เอ้ย มีการ์ดแฮนด์ทั้งซ้ายทั้งขวาที่ไหนเขาจะใส่การ์ดแฮนด์ฝั่งเดียวล่ะ อันนี้ก็มี crash bar มาให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่จะติดไฟสปอตไลท์เพิ่มก็ติดที่นี่ได้เลย มาดูสีแข็งเครื่องกันบ้าง แข็งเครื่องก็ยังสวยงาม ลามไปถึงท่อรีมิวส์โอ้ยเสียงเนี่ย เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ฟังท้ายคลิปอยากบอกว่าแสบดาก ด้านบนเราก็มีกล่องมาให้ ไหนลองเปิดดูสิแม่รอบที่แล้วเจอกางเกงใน จีสติงของใครคันนี้ไม่มีแถมกางเกงในนะ รอบที่แล้วมีจีสติงแถมมาด้วย อ่ะ มาดูฝั่งทางซ้าย โอ้โซ่สเตอร์ก็ยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน สีแข้งเครื่องฝั่งนี้ก็ยังสวยงาม ดูสีถังนี่มันช่างเงางามเหลือเกิน โอ้โห มา เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงท่อรีวิวกับ Versys650 คันนี้กัน หัวมันหนักเบิ่นน้ำมัน เอาละคันนี้ Versys650 ปี 2015 139,000 บาท ออกรถ0 บาท จัดไฟแนนซ์สนใจ ทักเข้ามา หรือโทรเลย บ๊ายบาย